Unrelenting passion mixed with a dedication to seize every second are what turn childhood dreams into moments that last a lifetime. No matter the goal, your time defines your greatness.
เดี๋ยวเรามาสรุปผลการซ้อมวันแรกที่เพิ่งจบไปสดๆร้อนๆเลยสำหรับ MotoGP สนามสุดท้ายครับ Solidarity Grand Prix of Barcelona นะครับซึ่งมาจัดการแข่งขันแทนบาเลนเซียกรังปรีที่เมืองบาเลนเซียนั้น โดนภัยพิบัติเล่นงานหนักมากนะครับได้รับความสูญเสียเยอะจริงๆก็เลยต้องมาจัดกันที่นี่นะครับดังนั้น race นี้ก็คือ Racing for Valencia อย่างแท้จริงนะครับเป็น race การกุศลมอบรายได้ส่วนใหญ่นะครับเพื่อไปช่วยชาวเมืองบาเลนเซีย แล้วก็เป็น race สุดท้ายที่จะมาตัดสินแชมป์โลกกันระหว่างเปโก้บานาย่ากับฮอเก้มาตินที่ตัวเขานั้นนำอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนน วันแรกจบลงไปแล้วครับกับการซ้อมในร่วงในช่วง พี อาร์ หรือว่ารอบ Practice ซึ่งเป็นรอบตัดตัวในการแบ่งกลุ่มการ Qualify นะครับ top สิบ จะผ่านไปสู่ คิว สอง โดยอัตโนมัติ ส่วนคนที่หลุดจาก top สิบ นะครับต้องไปลุ้นต่อเป็น last chance ในช่วงของ คิว หนึ่ง ครับ มาดูกันครับ Practice เรื่องยางครับคุณผู้ชมสนามนี้เนี่ย ตัวเลือกยางอาจจะแปลกๆไปนะครับเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังก่อน เอายางหลังก่อนนะครับยางหลังจากที่เดิมทีนะครับก็จะมี medium กับอ่า soft กับ medium นะครับ แล้วก็สนามนี้เขาเติมเนื้อยางที่เป็น extra soft เข้ามา พอเติม extra soft เข้ามาครับก็มาระบุเป็นยาง soft ในยางหลังนะครับยางที่เคยเป็นยาง medium ก็ขยับเป็นยาง hard นะครับแล้วยาง soft เก่านะครับก็ถูกยกระดับเปลี่ยนชื่อเรียกมาเป็นยาง medium ก็จะคล้ายๆกับ Formula วันนะครับในเลือกในการเลือกเนื้อ compound ของเบอร์ยางนะครับเลือกมาสาม compound นะครับแล้วก็แบ่งระดับ soft medium hard ในยางหลังนะครับแต่ว่ายางในสนามนี้จะมีเนื้อยางที่นิ่มกว่าปกติในเบอร์ที่เป็น super soft ครับ ในส่วนของยางหน้าครับ ยางหน้าจากเดิมที่จะมี soft medium hard นะครับ soft medium hard นะครับก็มีการตัดส่วนของเนื้อยาง hard ออกไป นะครับก็เหลือ soft กับ medium ตัวยางเดิมนะครับแต่ว่า soft medium ยางเดิมเนี่ยเขายกระดับมาเป็น medium กับ hard แล้วก็ใส่ยาง super soft ที่ล้อหน้ามาด้วยนะครับเป็น asymmetric แล้วก็ใส่เนื้อยางที่เป็นยาง hard ที่เป็น asymmetric เข้ามาอีกตัวหนึ่งดังนั้นสนามนี้ก็จะมีตัวเลือกยางทั้งหมดเจ็ด choice ครับคุณผู้ชม นี่นะครับ ตัวเลือกยางของ MotoGP สนามนี้ครับ แล้วก็มาต่อตรงนี้ครับ ในส่วนของยางที่เป็นยางฝนครับ soft กับ medium หน้าหลังครับ ก่อนแข่งในสนามนี้ครับคุณผู้ชม ก็เปโก้บันยาย่านะครับมีการสำรวจสถิติมานะครับเปโก้ชนะในการแข่งขันรอบ main กลางปี สิบ ครั้ง รอบ sprint หก ครั้งนะครับขึ้นโพเดียม สิบห้า ครั้ง คว้าโพห้าครั้ง ในขณะที่มาตินครับทำสถิตินะครับชนะ สาม ครั้งใน main กลางปีนะครับแล้วก็ในรอบ sprint เนี่ยชนะ เจ็ด ครั้ง ขึ้นโพเดียม สิบห้า ครั้งนะครับในขณะที่เขาคว้าโพไป เจ็ด ครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้คะแนนของฮอเก้มาตินนั้นเหนือกว่าเปโก้บานาย่าคือข้อผิดพลาดของมาตินนะครับเสียแต้มน้อยกว่าเปโก้บานาย่านั่นเอง ทีนี้มาดูครับ คนที่ล้มลงไปคนแรกในการซ้อมครับฟรังโกมอร์บิเดลลี่ครับ sector หนึ่งต่อสอง แล้วก็มาล้มอีกคนนึงครับ ต่อเนื่องมาตรงนี้ก็คือออกุสโตเฟรนเดส ในช่วงเช้าก็ล้มครับ ออกุสโตล้มไปในโค้งห้าครับในขณะที่สองพี่น้องครับ มาร์คและก็อเล็กมาเกสนั้นทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องครับ ขี่เพื่อสร้างโทให้แก่กันสร้างจังหวะให้แก่กันครับมาร์คเองทำเวลาไม่ค่อยได้เลยครับช่วงแรกก็เกาะอยู่กลุ่มหลังๆพอผ่านครึ่งทางการซ้อมมาครับ เบเซคีเร็วมากตามด้วยอเล็กมาเกสครับ ในขณะที่ฮอเก้มาตินเนี่ยค่อยๆจับจังหวะมาเรื่อยๆครับ กับยางหน้า hard ที่เขาใช้ก็ถือว่าไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ นี่ครับจังหวะการเบรกที่โค้งหนึ่งของเปโก้บัญญาย่าครับ สามร้อยสี่สิบแปดลงมาเหลือเก้าสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮอเก้มาตินครับ ดูภาษาร่างกายไม่ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะ relax เท่าไหร่นะครับสำหรับฮอเก้มาตินนี่เป็นโมริกเบียเลสครับขยับขึ้นมาอันดับสองได้มาร์คมาเกสก็ค่อนข้างตึงเครียดครับสถานการณ์ใน pit ของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในวันนี้ มาตินครับช่วงท้ายๆเริ่มมาครับขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งครับจังหวะเริ่มมา นาที สามสิบเก้าจุดหกห้าสอง เช่นเดียวกับคนนี้ครับเร็วนะครับมาโกเบเซคี มาตินยังนำอยู่นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่สร้างเซอร์ไพรส์ครับโยฮันซาโก้ครับ ขี่แล้วก็ได้ลมดูดมาจากมาร์คมาเกส ดูดขึ้นมาแล้วซาโก้ครับผ่านขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งครับคุณผู้ชม สร้างเซอร์ไพรส์มาก ซ้อมในช่วงเช้าครับที่ บาร์เซโลนาก็เป็นรถแข่งจาก แอล ซี อาร์ Honda ที่เร็วที่สุด แล้วพอมาช่วงสิบนาทีสุดท้ายนี่แหละครับซาโก้ขยับขึ้นมาฮอเก้มาตินเริ่มคุยกับทีมงานครับว่าเอายังไงดี นี่ครับเป็นการขี่ตามกันมาครับ ตัวของฟรานเชสโกบัญญาย่านะครับไล่ตามหลังมามีมาร์คมาเกสแล้วก็โยฮันซาโก้ครับ จังหวะของมาตินพลาดไปหน่อยนึงครับเสียวๆเหมือนกันแล้วเบเซคีขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับ นี่คือปาโบนิเอตโต้ครับคุณผู้ชม ผู้จัดการทีมของ วี อาร์ สี่สิบหก แต่ช่วงท้ายครับ บัญญาย่าขยับขึ้นมาอันดับหนึ่งครับมาร์คมาเกสที่ขี่ตามบัญญาย่าก็เนี่ยแหละครับ ยังพอมีเวลาขยับขึ้นมาอันดับเจ็ด ซาโก้เวลาก็คงที่นะครับขี่เกาะกลุ่มนี้อยู่ Last Flying Lap ของ อเลช เอสปาการโรครับขยับขึ้นมา อยู่ในอันดับที่สาม สนามนี้เขาน่ากลัวทีเดียวครับสำหรับตัวของ อเลช ช่วงท้ายก็มีล้มไปฮะ นักแข่งจาก Honda นี่นะครับโจอันเมียล้มไปที่โค้งสิบ โค้งซ้ายทั้งนั้นเลยครับที่นักแข่งพลาดกันในวันนี้นะครับโค้งสองโค้งห้าแล้วก็โค้งสิบส่วนที่เล้มกันล้มกันบ่อยๆแล้วก็จบไปครับมาตินอยู่ในอันดับที่ห้า ซาโก้เร็วที่สุดครับนาที สามสิบแปดจุดเก้าหนึ่งแปด สภาพอากาศก็คือมันยังเย็นอยู่ครับเวลาที่เป็นสถิติเวลาต่อรอบทำไว้โดยอเลช เอสปาการโรนะครับเมื่อครั้งแรกที่แข่งที่นี่ในปีนี้นะครับ หนึ่งนาที สามสิบแปดจุดหนึ่งเก้า ก็เร็วกว่าเวลาของเปโก้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ครับ จบการซ้อมครับผลการซ้อมเป็นดังนี้ฟรานเชสโก บันยาย่าเร็วที่สุดแล้วครับตามด้วยมาโกเบเซคีแล้วก็อาเลช เอสปาคาโรในอันดับสาม อันดับที่สี่เป็นโยฮันซาโก้ครับห้าฮอกเก้มาตินหกเป็นมาริเบียเลสครับ เจ็ด แปดเป็นคู่พี่น้องมาเกสจากเกรซินี่นะครับอเล็กอยู่อันดับเจ็ดมาร์กอยู่อันดับที่แปด อันดับเก้าเป็นเปโดอาคอสตานะครับอันดับสิบเอเนียบัสตินีนี่ครับคุณผู้ชม อันดับที่สิบเอ็ดเป็นของแบรดบินเดอร์ครับสิบสองแจ็คมิลเลอร์ สิบสามทาคาอากินาคากามิครับ ขณะที่อันดับที่สิบสี่และสิบห้าครับเป็นของนักแข่งจากยามาฮ่าสองคนครับฟาบิโอกาตาโรตามด้วยอเล็กซ์ริน สิบหกเป็นฟรังโกมอร์บิเดลลี่นะครับสิบเจ็ดลูก้ามาเรนี่อันดับที่สิบแปดครับโจอันเมีย สิบเก้าราอูเฟรนันเดสนะครับ แล้วก็มาต่อด้วยอันดับที่ยี่สิบครับมิเกลโอลิเวรากลุ่มหลังมีออกุสโซเฟรนันเดสนะครับตามด้วยมิเคเลปิโรแล้วก็เซฟรานแบรเดลครับลงวิ่งเก็บข้อมูล รายละเอียดในการวิ่งของเปโก้บานาย่าครับ อันดับหนึ่งก็นี่ครับ วิ่งไปทั้งหมดสี่ run คุณผู้ชม run แรก medium soft ใหม่นะครับ run ที่สองก็ใส่ medium soft ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตัวเลือกยางมันไม่ปรากฏนะครับ แล้วก็ run สุดท้ายครับก็เหมือนกันครับตัวเลือกยางไม่ปรากฏ ใน ซี จี ครับ ก็เร็วที่สุดแล้วครับนาที สามสิบแปดจุดเก้าหนึ่งแปด เวลาที่ทำได้ใน run สุดท้ายเลย ในขณะที่ ตัวของ มาโกเบเซกี้อันดับสองครับทำงานกับ hard soft ซะส่วนใหญ่แล้วครับ นี่ครับสาม run แรกใส่ hard soft วิ่งทั้งหมดเลย มี run ที่สองใช้ hard soft เก่าวิ่งเพื่อลองดู race pace ครับ run สุดท้ายก็ นะครับยางหน้า hard เก่าครับหลัง soft ใหม่ เป็นเวลาที่เร็วที่สุดของเขานะครับตามหลังเปโก้อยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์แปดศูนย์ วินาทีเท่านั้น เฉือนนิดเดียวครับ อเลช เอสปาการโรอยู่อันดับที่สามนะครับ hard medium hard medium น่าจะลองยางสำหรับวันแข่งขัน นะครับส่วน run ที่สามใส่ hard soft ใหม่เลยครับแล้วก็ run สุดท้ายก็เป็น soft soft นี่ครับมาวิ่งเอาเวลาโดยแท้จริง อันดับที่สี่ซาโก้ครับดูวิธีการทำงานของซาโก้หน่อย วันนี้ทำไมถึงเร็วขึ้นมา run แรกใช้ medium หน้าหลังเลยครับ run ที่สอง hard medium ครับ ยางหลัง medium เก่าแล้วก็ใส่ hard ใหม่มาครับ run ที่สาม hard เก่านะครับที่วิ่งไปห้ารอบแล้วก็ใส่ยางหลังเป็น soft ใหม่มา แล้วก็สอง run สุดท้ายครับ medium soft สอง run เลยมาได้เวลาที่เร็วที่สุดกับ medium soft ใหม่นะครับ ในที สามสิบเก้าจุดหนึ่งเก้าเจ็ด ตามผู้นำแค่ ศูนย์จุดสองเจ็ดเก้า ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ถือว่าแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ดี ทีนี้มาดู best sector หน่อยครับ sector ที่หนึ่งนะครับก็เป็นของเปโดร อคอสตา ในการซ้อมช่วงเช้าครับอคอสตาก็เร็ว sector หนึ่ง จุดเด่นของเขาเลยครับตามด้วยอาเลช เอสปาการโรแล้วก็มาริกเบียเลสอืมอาพิเลียน่าสนใจนะ sector ที่สองครับมีเบสเซ็กคีครับตามด้วยอาเลช เอสปาการโรแล้วก็แบรดบินเดอร์ อาเลชติดทั้งสอง sector เลยนะครับแล้วก็มามีชื่อติดตรงนี้ด้วยนี่ครับฟรานเชสโกบัญญาญา sector สามนะครับเร็วสุด ตามด้วยอาเลช เอสปาการโรแล้วก็มาริกเบียเอ่อมาร์คมาเกสรวมไปถึง sector ที่สี่ครับ sector สุดท้ายนี่เลย นี่ครับบัญญาญาตามด้วยเบเซคีแล้วก็โยฮันซาโกนะครับ บัญญาญาเร็วสอง sector สุดท้าย ขณะที่ sector ที่หนึ่งเป็นของอคอสตานะครับ sector ที่สองเป็นของมาโกเบเซคี Ideal Lap Time อยู่ที่นาที สามสิบแปดจุดเก้าหนึ่งแปด แล้วครับ เวลาของบัญญาญาเนี่ยก็อยู่เอ่ออยู่ที่นาที สามสิบแปดจุดเก้า นะครับ Ideal Lap Time อยู่ที่นาที สามสิบแปดจุดห้า ก็ เร็วกว่าเวลาของบัญญาญาในวันนี้อยู่ ศูนย์จุดสามสามหนึ่ง นี่นะครับฟรานเชสโกบัญญาญา คนที่เร็วที่สุดในวันแรก กับการซ้อมรอบ Practice ของ MotoGP สนามสุดท้ายครับ พรุ่งนี้จะมีการ qualify ครับคุณผู้ชม ในรอบ คิว หนึ่ง คิว สอง นะครับจากนั้นนะครับก็จะมีการแข่งขันในรอบ sprint เวลา สามทุ่มนะครับก็สามารถติดตามดูกันได้นะครับ พี พี ที วี ถ่าย สโป ที วี ก็ถ่ายเช่นเดียวกัน อ่ะมาขอดูคอมเมนต์กับทุกคนหน่อย